หมดกัน มีเรื่องพีคเว้ย
เดี๋ยวค่อยเล่า พี่สำหรับอะไร
สำหรับ อี พี เนี้ย
โอเค
จะดีจ้าเห็นว่าเป็นชิวๆนะแล้วก็จะซับหน้าในรายการ
สอง หนึ่ง ดูไป
หน้ามันมาครับผม อี พี วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องคู่หน่อยดีกว่า
อืม
เออ
วันนี้เราอยากย้อน flashback ว่าแบบเจ็ดปีที่ผ่านมาของแบมกับพี่กวางอะรูปคู่รูปแรกเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวค่อย
มีช่วงที่แบบลบรูปกันไหมอะไรอย่างงี
ค่อยไล่เรียง้กันไป
เออ
เออเมื่อกี้ให้น้องฟิล์มเนี่ยไถมาแล้วเพราะของแบมตั้งแบบ สามพัน กว่ารูปอะถูกไหมไหนโชว์ซิ
พี่กวางลงรูปอะไรจำได้ปะลงรูปอะไร
ปั่นนี่แหละ
ลงรูปอะไร
ปั่นเรือ
ปั่นเรือ
ใช่ ปั่นเรือสีเหลือง
ปั่นเรือสีเหลืองตอนนั้นไปทำอะไรกัน
ไปสวนส
ไปสวนสัตว์ไปสวน
อ่
ัตว์
สัตว์
าคิดว่าถูกว่ารูปคู่รูปแรก
ไหนดู
ไม่ใช่ของพี่กวางคือเป็นรูปนี้
อ่ะไม่ใช่
อ๋อกูลบไป
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละคือเรื่องพีคที่จะเล่า
ลบไปอ่ะทะเลาะกันมั้งแล้วคงไม่ได้กู้คืนอ่ะ
อ้าวแรง
รูปคู่รูปแรกก็คือรูปของแบมที่แบมลงอัน
กัน อ๋อ
อ่า
นั้นคือเดทแรกคือไปสวนสัตว์ดุสิตกัน
อ๋อ อ่า
จริงๆเดทแรกคือไปบาร์บีคิวพลาซ่ากัน
อ่าไปปั่นเรือนี่ก่อนแล้วค่อยไปกินบาร์บีคิว
บาร์บีคิวก่อน
ไปปั่นก่อนปั่นสวนสัตว์
นี่คบกันจริงไหม
บาร์บีคิวก่อน
ไปปั่นก่อน
ปั่นจับมือแล้ว
แล้วบาร์บีคิวอ่ะ
ยังไม่จับมือ
ยังจับเลยเลย
บาร์บีคิวก่อน
เอาไปไปกินบาร์บีคิวก่อนเออตอนนั้นก็ยังแบบคีบหมูส่งมาให้
นั่นเดทแรกเลย เดทแรก
อ่า
เลยแต่ตอนนั้นยังแชร์เงินกันอยู่นะ
อ่า
ตอนนั้นจมูกเก่านะคนเดียวกัน
เดี๋ยวทำหน้าให้ดู
นี่คนเดียวกันเจ็ดปีคนเดิมงง
เออ
เหมือนคนละคนคนเดียวกัน
เออ
เออ
แล้วก็รูปที่พี่กวางลงรูปแรกนี่คือมันยังไง
ก็ไปกินข้าวกันแต่ตอนนั้นเริ่มมีคนส่งคนแซวก็เลยแบบอุ้ยบังเอิญโลกกลมที่จริงก็นัดกันแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออนัดกัน
ไม่อยากให้ชาวเน็ตจวกเหรอ
ใช่แบมก็น่าเปลี่ยนนะเอาดีๆไม่
เหมือนเดิมปะ
ไม่เหมือนอันนี้คือคบกันยัง
เหมือน ยังจีบจีบกันอยู่
ยัง
จีบจีบกันอยู่
ไปที่ทริปต่างจังหวัดทริปแรกเดียว
อ่า
นี่ไปเขาใหญ่ด้วยกันนั่นคือ
นี่เขากุมมือออกสื่อแล้วนะ
เออเห็นปะ
เริ่มเริ่ม เริ่มกลุ่มละเริ่มกลุ่มละ
เริ่มขยับเริ่มขยับแล้วเขียนว่าไม่ได้หื่นแค่คึกครื้นเวลาเจอสาวๆเจียวเกี่ยวหัวใจมาตั้งนานแล้วเห็นไหมแต่ว่าแต่นี่ไข่
พี่กวางไง
กูเองเออ
คือเอาจริงพี่แบมอะลงรูปคู่กับพี่กวางเยอะมาก
กวางโคตรลีลาคือเขาลบแหละเอาจริงๆคือเขาเปลี่ยนจมูกเว้ยต่อ
ก็แบบ ไม่มีอ่ะ
เรื่องจริงปะเขาเปลี่ยนจมูกพอเปลี่ยนมาแล้วรูปเดิมๆคือต้องเผาทิ้งอะ
อ๋
อ๋อของ
ก็ต้องลบไป
อ
ทิ้งได้เหรอ
เลยอาจจะดูเหมือนว่ากวางไม่ลงจริงๆแล้วลง
อันนี้อันนี้อันนี้ของพี่กวางบ้าง
เออ ไหนไหน
เป็นแบบหวานๆอยู่ที่นิวยอร์กจ้า
เออเป็นโผล่นิวยอร์กแล้วว่าเป็นไง
เออนิวยอร์ก
คุยได้เต็มที่แล้วจมูกปัจจุบันละ
อยู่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 ก็
คุยได้เต็มที่แล้ว
อยู่อยู่ก็นิวยอร์กแล้ว
ใช่อ่ะเห็นไหม
ก็คือต้องดูจากแบมใช่ไหมล่ะ
ใช่คือต้องดูจากพี่แบมอ๋ออันนี้คือปัจจุบันแล้วเหรอ
เออดูจากแบ ม
ใช่นี่เป็นปีแรกที่ไปฉลองวันเกิดด้วยกันด้วยความที่เกิดวันเดียวกันก็ไปฉลองวันเกิดด้วยกันที่อเมริกา
นิวยอร์กอ่า
ใช
ต่างประเทศแต่เพราะมีงานงานรับเสด็จทูลกระหม่อมงาน
่
อ่า
American Film Market ที่แคลิฟอร์เนียก็เลยถือโอกาสงั้นไปเที่ยวเลยดีกว่า
อืม
อืม
เออ
คบกันใหม่ๆพี่กวางก็ยังเป็นนักแสดงอยู่ใช่ปะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่อุ๊ยรู้ยัง
อะไรหรอ
กลับมารับละคร
จริงวะเนี่ย
ปรบมือให้กับพี่กวางวันนี้มาประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบนะครับ
มันจะเป็นคนบอกทุกคนก่อนกวางตลอด
แฟน
เออน้องมันความภูมิใจ
ได้ มันคือความภูมิใจ
นี่ช่วยแฟนลงโปรโมทละค
ดูซิไม่ลบด้วย
รดูส
ไหนขอดูหน่อย
ิ
ไม่ลบด้วย
พรุ่งนี้รอดูธนัญญาได้เลย
เรามันมีช่วงที่แบบงอนกันหนักๆปะซ่อนรูปในไอจีอย่างเงี้ยมีปะเวลาทะเลาะกันอะ
มีไหมเวลาทะเลาะกันแล้วกวางก็จะต้องลบรูปไหมเป็นไหม
นั่นไงเมื่อกี้โผล่ไปนิวยอร์ก
จริงไหมล่ะ
ไม่จร
อ๋อไม่จริงเหริอไม่จริงเสมอไป
งเออ ไม่จริงเสมอไป
เออแล้วเราซ่อนทำไมอ่ะเพื่อให้เขารู้ว่าเราแบบเราโกรธแล้วนะเราไม่ไหวแล้วนะ
เออโกรธกูโกรธแล้วนะ กูลบแล้วนะ
เออแบบพี่แบมรู้ปะ
เคย
unfollow แล้วนะ กูบล็อกแล้วนะ
เคยเคย unfollow ด้วย
แล้วเราทำไงอ่ะ
ไม่ก็แบบเออ เล่นใหญ่แล้วเออจะเป็น
อ่า
feel แบบ เล่นใหญ่แล้ว
เออเรางอไหม
อ๋อ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เคยลอง
น้อง
พี่กวางลบรูปหรือ unfollow อย่างเงี้ยพี่แบมรู้เองป่ะหรือมีคนมาบอก
รู้เองดิ
คนอ่ะเพื่อนบอกบาง
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูบางทีผู้ชายก็บื้อเนาะผู้หญิงอยากให้ผู้ชายรู้เนาะก็บอกดิบอกตรงๆอยากให้รู้บอกตรงๆ
เออ
กูอยากแต่งงานแล้ว
ว่าแบบ งอนนะ
อีกแล้ว
ขอกูได้แล้วเนี่ย
หรอ
เออ กูบอกตรงแล้วนะ บอกตรง บอกตรง
อีกแล้ว สรุปถึงเวลาจริงแต่ว่าพี่กวางอ่ะไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ไม่เชื่อ
เออ เล่นเยอะไง
เออ
หรอ
ถึงเวลาอาจจะไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ทำยังไงอ่ะ
อืม
กวางต้องขอเรา
มาคำถามต่อไป
ต่อไปเป็นแบบรูปลับในโทรศัพท์ดีกว่าที่แบบยังไม่เคยเปิดเผยในโลกโซเชียล
ต่อ ถามอะไร
อยากดู
มันมีรูปลายลับ
ได้เลย
เล่าให้เห็นภาพกันนะ
ไม่เอา
หนึ่ง สอง
รูปอะไรวะ ขายกูอีกแล้ว
แบบมี before after ด้วยนะมีแบบสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นอะไรเงี้ยพอปะ
มาหรือว่า หรือว่า
พร้อมหนึ่งสองสาม
<laughs> หมดกัน หมดกันไม่หมดกัน
มี before after ด้วยเหรอ
ทำไมกูไม่มีรูปมึงอีก
ตอนนั้นทำอะไรอ่ะเขาเขาตั้งใจทำปะ
กวางจำได้ปะ คือหลายๆครั้งที่จะชอบเล่นกันว่าแบบแล้วเราชอบแคปไงแล้วเขารู้ไงเขาก็จะแบบ
เออเออ เออ เออ
พอวางเสร็จค่อยส่งให้เออส่งกันบ้าน ไอ้เหี้ย
acting เยี่ยมอะ
ร้อนจริง
แบบ
ช่วงนี้ตังค์หมดนะฮะ ไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลย ถูกว่าวะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้อง
น้องป่วยเหรอ
ปวดขี้
อยู่ที่ญี่ปุ่นป่วยก่อนที่จะกลับ มันอะไรไม่รู้อะจำเหตุการณ์ไม่ได้เหมือนกัน
มันเย็นฟันเหรอ
ไหนดูหน่อย
เต็มเครื่องไปหมดเลยเลิกกับแบบไม่ไหวจริงๆเลิกไม่ได้จริงๆเลิกแล้วแบบเหมือนเหมือนตายทั้งเป็น เหมือนตายทั้งเป็น
น้ำซุปมันเค็มเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน่อย
หล่อดี
อ๋อโหไม่มีอะไรเลยประมาณนี้
ตลกอ่ะเออ
หอมปากหอมคอใครอยากดูอีกอ่ะ
เออใครอยากดู อี พี สองอะไรอ่ะ
กวางกวาง
คืออะไรอ่ะ
เคยเป็นฝี
ผี คนดูอ้วกแล้ว
เขา save รูปฝีแฟนไว้ทำไมวะ พอแล้วเผื่อคนอยากดูอีกจะได้มี อี พี สองไงพี่แบ
ไม่ไม่ไม่เครื่องมันติดแล้ว
ม
เครื่องมันติด เปิดสงครามกับ
พอ
พอรอดู อี พี สองดิเขาไม่ยอมกันนะเขาสู้
เราไม่ยอมกันหรอกอยู่นะ
หมดแล้วที่รักก็หมดแล้วจบอ่าวันนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คอมเมนต์กันด้วยนะคะวันนี้กวางกับแบมไปก่อน
ถ้าใครอยากดู
อ่ะ
อี พี สองอะให้เมนมา
สุดท้ายละสุดท้ายละ
เออ
ใครอยากดู อี พี สอง คอมเมนต์มา
เออ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ อย่าลืม subscribe นะสำหรับอะไรที่มันสนุกสนุกแบบนี้อีก รอติดตามได้ มีอีกเยอะ พูดเลย
เหี้ยอะไรวะ
โกนหนวดบ้างนะเราออกจากบ้านอะ ไม่ไหวปะวะ
ว่าความโพงไงช่วงนี้
ไป
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
เยี่ยมมากคลิปนี้
ไม่รู้ตัวด้วย